วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับน้องเชอปาง บี เอ็น เค สี่สิบแปด ทุกอย่างดีหมดเลย
อยากฟังเสียงน้องเขาว่าอยากฟังเสียงน้องเขาว่า
ก่อนก่อนจะฟังเสียงเปลี่ยนรองเท้านิดนึง คู่แข่งคุกกี้เสียงทาย
อันนี้คือ
รองเท้าเสียงทายเอ๊ะทายสิมีกี่นิ้ว
รู้จักคำว่าสำนวนนะ
สำนวนรู้จักฮะ
สำนวนไหนมีอยู่จริงระหว่างไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้
ไม่มีมูล
กับไม่มีหมูฝอยหมาไม่ขี้
จริงๆแล้วถ้าหมาจะขี้ต้องกินหมูฝอยนะ
หมาไม่มีหมูฝอยหมาก็ขี้ได้ เพราะหมาขี้ได้ทั้งคู่
ปริศนาฟ้าแลบมาแล้วครับ รายการสุดมันที่เพียงตอบคำถามให้ถูกติดกัน สิบ ข้อ ก็รับไปเลย หนึ่งแสน บาทจาก เอ ไอ เอส พร้อมลุ้นรับรถยนต์ Toyota เอ ที รุ่น S เกียร์อัตโนมัติมูลค่า หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ ต่อเนื่องความตื่นเต้นเร้าใจไปกับปริศนาฟ้าแลบกันต่อ โดยจากสัปดาห์ที่แล้วที่คุณแจ็คเชิญยิ้มได้พลาดท่าเสียทีให้กับคุณเกธัญญาทำให้ทีมแชมป์ตลกสุดฮาถูกทำคะแนนขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ เมื่อเปิดเกมได้ไม่ดีเท่าที่ควร ความหวังของทีมอย่างคุณแอมจึงขอออกมากู้หน้า แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอจะสามารถเอาชนะคุณกระติบที่ตอบถูกติดกันไปได้ถึง ห้า ข้อได้หรือไม่ ไปดูกันต่อเลยครับ
ถ้าแอมแอลสออนจะแอลสออนแอมต้องทำยังไง
ฮะอะไรนะคะพี่ตา
ถ้าแอมแอลสออนจะแอลสออนแอมต้องทำยังไง
แอลคืออะไรอ่ะเอ้ย
เอาแล้วไม่เป็นไรเกาไปให้ดีๆค่อยๆคิดหาให้เจอหาให้เจอ
แอล
เออถ้าแอมแอลสออนจะแอลสออนแอมต้องทำยังไง
แอลคือแบบแย่เหรอแบบเหมือนเหมือนแบบเวลาที่หนูเล่นแบบ แอลไปไปแอลผู้ชายไปอะไรเงี้ยเหรอคะ
อธิบายหรือว่าจะบอกให้เรารู้
จะพูดว่าอะไรอ่ะ
เออเออมันคืออะไรมันคืออะไรจะได้บัญญัติคำความหมายสักนิดหนึ่ง
จีบเหมือนแบบหยอดหยอดอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้อง เออ กว่าจะหลุดคำนี้ออกมาได้นะป้องไปว่าเราจะดูว่าความหมายเนี่ยเป็นยังไงเออโอเคเป็นความหมายอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาษาในแต่ละยุคแต่ละสมัยกันว่ากันไป
นั่นน่ะสิจังที่หมดเวลาไปแล้ว มันแปลว่าอะไรอะคะพี่ตา
เออก็แปลว่าอย่างเงี้ยที่ถูกแล้วแหละ
อ๋อค่ะ
เออไปจีบไปหยอดยังไงหญิงไปหยอดก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้ไปนะอ้าวถามต่อเลยถามแอลแอมแอลสออนจะเต้นเพลงไส้ง่อนต้องขยับไส้ใหญ่ไส้เล็กหรือไส้ติ่ง
ไม่ต้องขยับไส้ไหนทั้งนั้นค่ะขยับแต่ตัวข้างนอก เต้นไปเต้นมาเดี๋ยวข้างในมันก็บิดตามไปเองค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะไปกันเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเอาตัวนั้นเป็นตัวหลักเราจะทำอะไรมันไป
ใช่ค่ะ
เออถูกต้อง ตีแล้วตีแล้ว อีกข้อเดียวอีกข้อเดียว
อีกข้อเดียวอีกข้อเดียว
ไส้ติ่ง
ไส้ฮะไส้ติ่งค่ะ
อ่าไส้ติ่งเป็นติ่งของลำไส้อะไรหมดเวลา โอ้โหไม่ทันไม่ทัน
โบยได้เลย โบยได้เวลาได้เลยโบยเลยแบบพี่โบยเลย
ไม่ทัน เออแต่แต่รู้จักไส้ติ่งใช่ไหมรู้จักไส้ติ่งใช่ไหม
ให้น้องตอบให้
รู้จักค่ะรู้จัก
เออ
น้องตอบ
ลองตอบไหมลองตอบไหม
หนูก็คิดว่าหนูน่าจะตอบไม่ได้
เอาตอบไม่ได้อยู่ดีใช่
ใช่ค่ะลำไส้ใหญ่เหรอคะ
ถูกต้องด้วย
ยังไม่เคยเป็นค่ะแต่เห็นว่าพี่พี่แจ็คเป็นแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะใช่
โอ๊ยโอ๊ยแจ็คไอ้แจ็คไม่เป็นไส้ติ่งไอ้แจ็คไม่มีปอดครับผม
พี่เป็นปออย่างเดียวลูกอย่าเพิ่มโรคให้พี่
เอาไม่พอนะครับปรบมือ
แค่นี้ก็ทุรนทุรายพออยู่แล้ว
ไม่เป็นไรครับตามไปก่อนศูนย์สอ
โอ้โห
ง คนสุดท้ายมาถ้าชนะ เป็นหนึ่งสอง
ก็ยังดี
แล้วรวมอีกทีหนึ่ง
ครับ
มาเป็นสองเท่าแล้วพลิกแซงสุดท้าย
แล้ว ที่ผมเลย ที่ผม
สามสองเป็นแชมป์ต่อไปโอ้โห
ครับ อะไรน่ะ
อะไรอะไรอะไร
เรื่องอะไร
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว
ใครพาใครมา
ผมมากับน้องเชอปาง บี เอ็น เค สี่สิบแปด
มาทำไม
นี่น้องเขาร้องเพลงคุกกี้เสียงไทย
เออ
ทุกอย่างดีหมดเลย
อยากฟังเสียงน้องเขาว่าอยากฟังเสียงน้องเขาว่า
ก่อนก่อนจะฟังเสียงเปลี่ยนรองเท้านิดนึง คู่แข่งคุกกี้เสียงทาย
อันนี้คือ
รองเท้าเสียงทาย
คุกกี้
รู้ไหมทายยังไงเอ๊ะทายสิมีกี่นิ้ว
เขาปลอมตัวมา
เขาเอามาสองคู่
ใช่
มีชื่อเสียงแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมาแกล้งเราแซวเราหนูต้องอดทน
พี่เขาหยอกพี่เขาหยอกลูก
ครับ
นะคุณไปทุบต้องเนื้อตัวน้องเขาอีก
ปลอบขวัญน้องหน่อย
สงสารเขาโอเคโอเคครับหอม
ที่เป็นผู้ใหญ่ในนี้
ให้เกียรติหน่อย
ให้เกียรติด้วยให้เกียรติรายการด้วยหนูไปหอมเขาได้ยังไง
แน่
ไม่ได้หนูหอมกลับ
โอ้ยยังไม่เห็นเลย
รายการเครียดก็ต้องมีนิดหน่อย
พักผ่อนพักผ่อนใช่ฮะ
ให้ท่านผู้ชมได้คลายเครียด
กลายเป็นน้องๆที่สนิท
กำไรอะเดี๋ยวมึงอะโอ้โหกำไรเลยนะเนี่ยแหมได้หอม
คลายเครียดกันไป น้องๆก็คุ้นเคยกัน
พี่
อิจฉามันจังเลยอะ
พี่อะคลายเครียดผมอะเครียดพี่ โอ้โดนไปสองสามบวบ สบายใจ
อ่ะให้ชนะเลย
แข่งก่อนอ่ะทางนี้นำไปเก็บตัวทางด้านนี้หนีเขาจะไล่ทันหรือไม่
อ่ะฮะ ได้ครับ จัดไป
ไว้ที่พี่นะ
อ่า
จริงๆจริงๆไปนั่งสมาธินะตั้งสตินะพี่
โบ๊ะโบ๊ะโอ้ยไม่เอาโถ
อะไรล่ะ
รักรักรัก
สัมผัสได้สัมผัสได้
รักเหมือนเดิม
สัมผัสได้
ครับผมสัมผัสได้ไม่ติดต่อ
ไม่ไม่โดนเลยนะ
ไม่โดน
โอเค
น้องล่ะสักหน่อย
ไอ้บอย
พักพักพักเดินตัวไปครับ
แนวนี้ก็ไม่ชอบหรอกก็ชอบแนวอย่างนี้
เอาพี่บุ๋มไปแล้วไปตามพี่บุ๋มไปที่ห้อง
อ้าวมาเจี๊ยบเอ
ครับผม
เอส เอ็กซ์ เจ
พร้อมให้กำลังใจตัวเองหน่อยครับ
สู้นะโอเคครับสู้โอเคนะโอเคเออ
ก็
คนเดียวก็ได้
ไปเชื่อเขาอีก
คิดว่าสู้
ครับอา
คิดว่าสู้ไหวไหมโอ้ไหวไหวไหว
คุยกับใคร
เฮ้ยแต่ว่าเขาสองศูนย์แล้วนะเว้ยเฮ้ยสองศูนย์สบายแล้วก็ตีมาสองหนึ่งไง แต่มึงทำได้ใช่ไหม ได้บอกก็ได้ก็ได้สิ
พี่เจี๊ยบ
แจ๊ค
มั่นใจไหม
แจ๊ค พี่เจี๊ยบ มึงคุยกับใคร
อะไรนะ
พี่คุยกับใคร
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงคุยกับน้องก่อนอะไรนะ
ทุกคนในสตูกำลังงงว่าพี่พูดกับใคร
อ๋อพี่ไม่บ้าพี่คุยกับตัวเอง
ตัวเอง
เออ
คนนั้นใคร
ทำไม
กูไง
ไปแล้วทั้งคู่
ไม่ได้เรื่องได้ราวเลย
ยังไม่ไปครับสองศูนย์ยังไม่ไปต้องสามศูนย์ถึงจะไป
เดี๋ยว
โอเคนะสู้ไหม
พร้อมเลยปริศนาฟ้าแลบ มา
อ้าวทำไมไม่ทำอ่ะทำด้วยสิ
ฟังเลยสองนาที จับเวลา อะไร
อะไรล่ะ
กินแล้วอันตรายฝอยทองฝอยขัดหม้อหรือหมูฝอยจักรบุ๋ม ทวนก่อน
ตอบยากนะฮะข้อนี้
ทวนก่อนนะ อ้าวมีอะไรบ้างถามว่าอะไร
ฝอยทองเป็นขนมฝอยขัดหม้อเนี่ยเป็นที่ทำความสะอาดภาชนะ
สุดท้ายหมูฝอยจักรบุ๋ม
หมูฝอยจักรบุ๋มเขากินได้เหรอครับ ไม่มีใครกินนะ อันตรายนะ
เอออะไรกินแล้วอันตรายค่อยๆคิดค่อยๆคิด
ขนาดเปิดฝาถุงเอาไปวางตากแดดมดยังไม่มีสักตัว ผมตอบว่าฝอยขัดหม้อก็แล้วกันเอออาจอาจจะเป็นลองมันหน่อยนึง
ใช้ชิมลิ้นเลียอย่างเดียว
เอ่อเคยจับครับแต่ไม่เคยชิมครับ
ถูกต้อง มดไม่ขึ้นเลยเหรอ
มดไม่ขึ้นครับของจักรบุ๋มครับ
เหรอ
ครับผมเป็นหมูอมตะ วางยังไงอยู่อย่างนั้น ครับ
อ้าวได้ไปแล้วหนึ่งไปต่อเลยสำนวนรู้จักคำว่าสำนวนนะ
สำนวนรู้จักครับ
สำนวนไหนมีอยู่จริงระหว่างไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้
ไม่มีมูล
กับไม่มีหมูฝอยหมาไม่ขี้
จริงๆแล้วถ้าหมาจะขี้ต้องกินหมูฝอยนะ ไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้หรอกครับ
คุณรู้ได้ไง
ผมรู้ครับผมสนิทกับหมา
ผมรู้ผมศึกษามาผมเข้าใจผมมีประสบการณ์
ผมศึกษามามันเป็นสำนวน ถูกต้องครับไม่มีมูลหมาไม่ขี้หรอก
เออ ถูกต้อง
นะฮะ แม่ตอบยาก
สองแล้วสองแล้วสองแล้ว มา คนช่างฝอยพูดสิ
คนช่างฝอย
หมายถึงคนที่เป็นยังไง
ฝอยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยไม่ยอมจบสิ้นเขาคุยเรื่องอะไรก็รู้กับเขาไปหมดคุยไม่มีจบไม่มีสิ้นไม่ยอมกลับไม่ยอมนอนโม้คุยกันอยู่นั่นแหละ
เช่นใคร
ไอ้บุ๋มครับ กับไอ้แจ็คครับ
แล้ว
วินาทีในก่อนจะสิ้นใจมันยังพูดอยู่เลย
แล้วเราเป็นคนยังไงอ่ะ
ยังไม่ตาย
ผมเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใคร
ถูกต้อ
จริงๆนะครับ
ง สามแล้วสามแล้ว มาไปต่อเลยฟืนฝอยหาตะเข็บพูดสิครับ
ฟื้นฝอยหาตะเข็บ
ฝอยในที่นี้หมายถึงหมูฝอยหรือขยะมูลฝอย
หมูหรือเปล่าวะ หมูก็คือขยะ แต่มันเป็นขยะที่เขาปรุงแต่งรสชาติ ผมว่าฟื้นฝอยไม่ใช่ฝอยทั้งคู่ไม่ใช่ขยะมูลฝอยแล้วก็หมูฝอยไม่ใช่ทั้งคู่ครับ
อ๋อมันไม่ใช่ทั้งคู่นี้เลยเพราะฉะนั้นฟื้นฝอยหาตะเข็บฝอยในที่นี้ก็ไม่ใช่หมูฝอยไม่ใช่ขยะมูลฝอยอะไรเลยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวกัน ใช่ฮะ เป็นฝอยขัดหม้อเป็นอะไรแล้วแต่
ก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่ทั้งคู่นี้
ครับผม
ขยะมูลฝอย
โอ้ยมันแยกยากอะอา มันวางคู่กันผมหยิบไม่ถูกว่าอันไหนขยะ
แต่มันก็คือขยะมูลฝอยนั่นเอง
ขยะมูลฝอยใช่ไหมครับ
นั่นแหละเขาเรียกขยะมูลฝอยโอ้โหเอาปรบมือ ถามต่อเนื่องเลยฟื้นฝอยหาตะเข็บคำเดียวกันเลยคราวนี้ถามเรื่องตะเข็บบ้างฟื้นฝอยหาตะเข็บตะเข็บในที่นี้หมายถึงตะเข็บผ้าหรือตัวตะเข็บ
ฟื้นฝอยหาตะเข็บ ตะเข็บผ้าครับ
อืมเพราะเพราะ
ไม่ใช่ตัวตะเข็บครับตัวตะเข็บก็คือเป็นตัวเล็กๆเหมือนตะขาบเขาเรียกตะเข็บ
อ๋อ
จะไปหามันทำไมอันตรายกับชีวิตครับ
อ่าหาทำไมอ่ะ
ก็มันขาดนะครับมันขาดเราก็จะเย็บมัน
อ๋อ อ๋อก็
เราก็ต้องฟื้นฝอยหาตะเข็บเพื่อจะได้เย็บถูกต้อง
อ๋อไปฟื้นฝอยตรงนี้พอมาถึงนี้มาเลยหาตะเข็บว่าตะเข็บมันอยู่ตรงไหน
ว่ามันขาดตรงไหน อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนเหมือนไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
เอ้า จริง
ตัวตะเข็บ นั่นแหละ
เป็นแก้กับตัวตะขาบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ฝอยเนี่ยมันคือขยะมูลฝอยก่อน
ตะเข็บไปอยู่ในขยะมูลฝอย
เอ อ มันจริงๆว่ามันก็อยู่อย่างนั้นของมันอ่ะมันมีทั้งขยะมีทั้งอะไรเต็มไปหมดมีทั้งตะเข็บมีอะไรมา
ครับ อืม
ก็ปล่อยมันไปไปฟื้นขึ้นมาไอ้นั่นก็โผล่ไอ้นี่ก็โผล่โอ้โหเรื่องราวมันก็งอกเงยเพิ่มเติมไปหมด
ไปหาตะเข็บ
ไปฟื้นฝอยหาตะเข็บทำไม ไอ้ใครมันก็อยู่ของมันจบไปแล้วเรื่องมันก็ไม่มีอะไรแล้วไปฟื้นมันนี้มากันใหญ่เลย
ใช่ พื้นเยอะแยะเสร็จปั๊บ
ว้ายเต็มไปหมดเลย
เห็นผ้าอยู่ผืนหนึ่งขาดอยู่
จึง
หาตะเข็บผ้า
จะหาจนได้ เขาจะหาจนได้ครับอาครับ
จะหาให้ได้เลยนะเอ้ามา
หาตะเข็บคนอย่างครับโอเคครับเข้าใจแล้วครับ
อ่ะ มากมากมากพูดสิครับหมดเวลา โอ้โห เออ
ตอนแรกไอ้แจ็คพูดก็ไม่เชื่อครับ
เป็นไง
เวลาน้อยจริงๆครับ
เห็นไหมโหได้เลย
มันน้อยไปเปล่าวะ
เออ
พี่ไม่ได้เป็นโรคปอด
เอาเหรอ
พี่แข็งแรงดี
แล้วใครเป็นนะแล้วใครเป็น
ไอ้แจ็คเป็น
เอาหนูก็เข้าใจผิดนึกว่าเป็นทั้งพี่น้อง
ไม่ใช่
สามข้อปรบมือ
เย้
บุ๋มมี
อ่า
กล้าพูดเปล่า
ไม่ได้ว่านะครับเอาเอาเอาจริงๆหลักโภชนาก็ไม่ได้
พูดพูดตามความจริงอ๋อมันไม่ได้พูดตามไม่ได้เป็นเป็นของกินนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ จริงๆแล้วหมูก็ไม่ใช่หมูทั่วไปไม่ใช่หมูที่มีชีวิตจริง
เฮ้ย หมูอะไรอ่ะ
ยางพารา
เหนียวเหนียวนะ
อ่ายางพารา
หนังหมูนะที่เขาบอกอะ
มาประดิษฐ์ประดอยให้มันเป็นชิ้นหมู
ที่เคี้ยวขาดยากๆอะ
ใช่ใช่
ก็ยางพารา
ใช่ยางพาราที่ราคา
แต่กินก็ยังได้อร่อยใช่ไหม
ก็กินได้ครับแต่ถ้ากินมากๆจะเป็นอันตรายกับร่างกายมันคือยางพาราครับจริงๆก็เหมือนกับพี่โหน่งอะครับ
ทำไม
เส้นบะหมี่ก็คือเป็นดินสอพอง
สีขาวสีอะไรเหรอ
นั่นแหละอย่าไปเล่นสงกรานต์นี่เอาเส้นสาดได้เลยนะ ขาวอย่างนั้นเลยน่ารัก
พบกับพี่โหน่ง
พี่โหน่งมา เอาหมูมา
เอาหมูมา
บะหมี่เขาอยู่ดีอยู่แล้ว
ไปเคลียร์กันเอาเองนะ
ครับ
เออไอ้ตรงเนี้ยบันทึกเอาไว้แล้วเดี๋ยวก็จะยิงเป็นสปอต
ถูกต้องฮะ
ครับผมความจริงก็คือความจริงอยู่อย่างครับ
แล้วก็วนเรื่อยๆ
เขาชอบว่าคนอื่น
เอาอย่างให้เคลียร์
จัดการเลยนิสัยไม่ดี
เขาเป็นมานานอย่างนี้
มันเพิ่งเป็นตอนป่วยอะครับปกติก็คุยกันรู้เรื่อง
อ่ะจบหรือไม่จบอย่างไรเป็นแชมป์หรือไม่เป็นแชมป์อย่างไรคนนี้ครับส่งตัวเข้ามา
อ้าวทำไมเดินหมดแรงมาแบบนี้เลยครับคุณจั๊กกะบุ๋มและแบบนี้เขาจะมีแรงเหลือพอสำหรับการพาทีมคว้าแชมป์หรือไม่ช่วงหน้ารู้กัน